อ่ะจะลบก็ลบไม่ทันนี่ไง ถามเรื่องลิปสติกพอดี ถามว่า พี่คะ อยากทาปากสีนูดอะค่ะอ๋อนี่ไงคะสีนูด สี earth tone คือทุกสีบนโลกอยู่บนปากฉัน ถามว่าถ้า อยากทาปากสีนูดเนี่ยนะ แต่ทำไมอ่ะดูป่วยตลอดเข้าใจนะเข้าใจคนที่เพิ่งเปิดทีวีมาดูกาละแมเนี่ยนะพูดเลยว่า ไม่ได้อยู่ดีๆดิฉันปากเป็นอย่างนี้นะคะ ย้ำอีกทีอีแวนมันทา ดิฉันตอบไม่ได้หรอกคะเพราะปากตัวเองดิฉันยังเป็นอย่างนี้เลย ถามกูรู makeup artist จากเครื่องสำอางแม็กดีกว่าเชิญฟังค่ะเดี๋ยวจะขอลบก่อนค่ะคุณ
วิธีการเลือกทาปากสีนูดจริงๆแล้วต้องอยู่ดูที่ริมฝีปากของเราก่อนด้วยบางคนมีสีเข้มซึ่งเวลาที่เราทาสีนูดเข้าไปบางทีมันจะไม่ได้สีอย่างที่เราต้องการสีผิวก็มีส่วนบางคนบางทีถ้าเกิดเราไปเลือกสีนูดที่อาจจะดูขาวออกขาวเกินไปเวลาอยู่บนผิวที่เข้มมันจะออกมาเป็นแบบ ลอยขึ้นมาเพราะฉะนั้นว่าเวลาที่สีเบสก็อาจจะออกเป็นทางนูดที่อมน้ำตาลหรืออมส้มขึ้นมานิดนึงมันจะช่วยดึงทำให้มันดูมีความสดใสมากกว่าใช้เป็น lip pencil นะครับซึ่งเป็นโทนสีแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยเกลี่ยเพื่อปรับสีริมฝีปากไปก่อนสิ่งหนึ่งที่เราต้องไปโฟกัสก็คือดึงดวงตาของเราเนี่ยหรือการแต่งตาของเราเนี่ยให้ดูโดดเด่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นลุคของเมคอัพก็ควรจะเป็น smoky eye ปากนูด นะซึ่งจะเป็นเทรนด์แล้วก็อยู่ได้ตลอดเวลาสีนูด ที่เราทาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูเป็นสีที่ค่อนข้างดูแบบไม่ป่วยหรือว่าดูไม่ซีดจนเกินไปหรือบางคนแบบอุ๊ยตายแล้วตกใจแต่อันนี้คือทาไปปุ๊บมันจะดูนุ่มนวลมีความเป็นธรรมชาติมีความเป็น neutral มากขึ้น
อ๋อ คือต้องตาเข้มแล้วแบบนูดแล้วทีมันต้องนูดส้มด้วยเธอ อ่ะเช็ดปากเสร็จแล้ว อ่ะ ไม่ดีขึ้นหรอ
พี่
อะไรวะ
โทษพี่ไปเคี้ยวหมากที่ไหนมาเนี่ย
ฉันว่ามันยากเกินเยียวยาแล้วพักกันสักครู่ดีกว่า ช่วงหน้าพบกับเรื่องราวของผู้จัดและนักแสดงที่ตอนนี้แบบโอ้โหวันนี้ฉันต้องปรึกษาเขาต้องถามเจ๊โรสว่าเจ๊ทาปากยังไงที่ปากไม่เป็นอย่างนี้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ